สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการช่อง Hero Part นะครับ วันนี้รายการใหม่ครับก็เป็นรายการที่กำลังจะ วิเคราะห์หนังที่เข้าฉายไปแล้ว และกำลังจะเข้าฉาย ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปใน YouTube ก็จะเป็นรู้หรือไม่แล้วก็วิเคราะห์หนังครับ ก็นี่คือรายการใหม่ของผมครับ ก็เราจะเริ่มจากคลิปแรกและเป็นรายการแรกของผมนะครับ ก็คลิปแรกเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ Kraven The Hunter อ่าใครๆหลายๆคนน่าจะน่าจะไปดูมาแล้ว ไม่ก็อาจจะยังไม่ได้ดู เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่า Kraven The Hunter ที่เข้าฉายไปนั้น มันเป็นยังไงบ้าง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับจักรวาลรวมตัวร้ายของ Spider-Man ของ Sony วันนี้ เข้ารายการกันครับ แน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีการสปอยแน่นอน เพราะว่าเราจะพูดแค่เนื้อหาโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เพราะว่าเราอยากให้ อ่าบะอ่าคนที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันก่อน ไปศึกษาดูที่ไหนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลย เพื่อนๆจะดูในไหน เพราะเพราะว่าถ้าเกิดใน Disney Plus ไม่น่าจะมี ก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลย ก็ไปหาเปิดดูได้ครับ พิมพ์ว่า Kraven the Hunter ภาคไทย เรามาเริ่มจากการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาดีกว่า เขาปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man เล่มที่ สิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรามาเริ่มจากชื่อของเขาเลย โดยชื่อจริงของเขามีชื่อว่าเซอร์เกย์ คาวินนอฟ โดยพ่อของเขามีชื่อว่านิโคลัส คาวินนอฟ เป็นอดีตขุนนางรัสเซีย ก็เขาจะเหมือน อเมริกานะครับ ก็จะแบบคล้ายๆแบบ มาเฟียนะครับ อืม เป็นมาเฟียของคล้ายๆ เป็นมาเฟียที่แบบมีฐานะมีชื่อเสียง แล้วใครๆก็กลัวครับ ก็จะเป็นแบบนั้นเลย โดยเขามี น้องด้วยนะ น้องคนเล็ก ชื่อว่า ดิมิทรี คาวินนอฟ ซึ่งดิมิทรีเนี่ย หลายๆคนน่ะ อาจจะรู้จักในคามิเลียน คือศัตรูวายร้าย ที่สามารถ เป็นคนนู้นเป็นใครก็ได้ เหมือนแบบเราเอาหน้ากากมาใส่อะ เราปลอมตัวเป็นคนนู้นคนนี้ก็ได้ ก็ใน comic ก็เป็นตัวร้ายของสไปเดอร์แมนอีกคนหนึ่ง แต่ถามว่าเก่งกาจไหม ผมไม่อะ ผมให้แบบ พูดถ้าพูดตรงๆนะ ให้ระดับต่ำอะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบ เหมือนพวกเวนอม คาเวน หรือกินกอบลิน หรือตัวร้ายอื่นๆที่ดังอะ ถ้าตามใน comic อ่ะทั้งสองคนนะเขาเป็นพี่น้องก็จริงนะครับแต่คนละแม่แต่ผมไม่รู้หรอกว่าในภาพยนตร์เนี่ยเขาเล่าตาม comic หรือเปล่าแต่เท่าที่เท่าที่ผมไปดูมานะเหมือนสองคนนี้เขาจะเป็นพี่น้องกันคือแม่แม่คนเดียวกันเลย อ่าหรือว่าทุกคนคิดว่า ตาม comic อยู่แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจาก การเดินทางของเขาดีกว่าคือ อย่างที่เราทราบชื่อทราบครอบครัวประวัติครอบครัวแล้วเราน่าจะรู้เนาะ ซึ่ง เราก็เลยจะมาดูทางเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ดีกว่าคือในหนังอ่ะภาพยนตร์อ่ะเซอร์เก้อ่ะถูกเลี้ยงโดยคุณพ่ออ่าคุณนิโคลัสคาวินอฟ ก็เป็นคนที่เลี้ยงเซอร์เก้เซอร์เก้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเป็นคนที่แบบเป็นลูกผู้ชายอ่ะเออไม่มีความเมตตาแบบเหมือนเป็นคนเยือกเย็นอ่ะ จะพยายามจะสอนให้ลูกๆอ่ะเป็นคนเยือกเย็นเหมือนกับตัวเขา แล้วมันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณแม่ของทั้งสองคนเสียชีวิต คุณพ่อก็มารับจากที่โรงเรียนนะครับแต่คุณพ่อ ไม่ได้เสียใจกับการตายของภรรยาเลยและแถมพาลูกทั้งสองคนเนี่ยรับจากที่โรงเรียนนะแล้วไปนั่งเครื่องบินแล้วก็ไปล่าสิงโตที่แอฟริกาทุกคนคือนี่ไม่มีการเสียใจกับการตายของภรรยาเลยคือ โอ้โหคุณพ่อทั้งสองคนเนี่ย คือพูดตรงๆนะโคตรจะสุด <laughs> แล้วพ่อเขาก็ให้เซอร์เก้อะ ก็คือไอ้ Kraven the Hunter เนี่ย ก็คือเซอร์เก้ เขาแต่ยังไงแต่วันเนี้ยเหมือนในหนังอะดิมิทรี ไม่กล้าเหมือนกล้ากล้ากลัวๆแบบไม่กล้าทำแล้วเขาเองก็เป็นคนที่กลัวพ่อด้วยนะเท่าที่ผมไปดูมาคือเขากลัวพ่อมากเขาไม่กล้าทำอะไรเลยจน เซอร์เก้ต้องมาคอยแบบคอยช่วยเหลือน้องตลอดมาให้กำลังใจเพราะว่ารู้ว่าน้องเป็นอย่างนี้ เซอร์เก้ก็พยายามเหมือนให้กำลังใจน้องครับเพราะว่ารู้ว่าน้องไม่ไม่มีความกล้า ก็ให้กำลังใจกันและกันแล้วจากนั้นในวันต่อมาเซอร์เก้ก็เหมือนจะให้กำลังใจน้องครับเขาก็น้องเหมือนดิมิทรีก็อยากจะให้คุณพ่อล่าสิงโตให้เสร็จคือจะได้กลับบ้าน อืมเขาจะได้เป็นตำนานสักทีแล้วเหมือนตอนแรกก็คุยกันอยู่ดีๆแหละแล้วจากนั้นมันก็มีสิงโตเข้ามาเซอร์เก้เองก็บอกให้น้องอะถอยไปเพราะว่าเขาจะเป็นคนจัดการเองแต่ในระหว่างที่กำลังจะเล็งปืน คือเหมือนเซอร์เก้เหมือนจะ เขาเรียกเห็นสายตาของสิงโตมันก็เลยทำให้เซอร์เก้ไม่กล้าและจากนั้นพอคุณพ่อเขาเรียกชื่อเนาะแน่นอนสิงโตก็ขย้ำเขา ทำให้เซอร์เก้มีบาดแผลเต็มตัวไปหมด โดนสิงโตเล่นซะอย่างนั้นมันก็เลย เขาเรียกอะไรตอนแรกอะเซอร์เก้จะยิง กะจะยิงให้สิงโตตายแต่ตัวเองโดนสิงโตขย่ำจนสุดท้ายมีบาดแผลมีอะไร คือเขาเรียกอะไรมีรอยแผลรอยกัดเต็มไปหมดแล้วไอ้ น้ำลายหรืออะไรนี่แหละ ของของสิงโตอะหยดไปที่แผลของคาเวนก็คือเซอร์เก้นั่นแหละมันก็เลยทำให้เขาอะ ได้พลังมาแล้วบวกกับคำทำนายของคาลิปโซ ก็คือตัวผู้หญิงผิวสี ที่มาเจออ่าเซอร์เก้ที่กำลังโนนออ่าเขาเรียกอะไร สิงโตคาบตัวเขาอะ มาไว้ตรงที่ คาลิปโซในวัยเด็กอะ ในวัยที่แบบอายุเท่ากันเท่าอายุน่าจะอายุเท่ากันแหละ นอนอยู่ตรงนั้นแล้วคาลิปโซอ่ะเธอเองก็ไปดูอาการของเซอร์เก้แล้วเธอก็ มาดูก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาดูว่า ชายคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยเป็นยังไงเป็นยังไงอะรอดไหมแล้วเธอก็เหมือนก็ เหมือนจะเอาอะไรบางอย่างให้เซอร์เก้กินแล้วมันก็เหมือนเป็นสมุนไพรโบราณอ่ะแล้วพอเซอร์เก้กินเข้าไปมันก็เลยเหมือนทำให้ตัวเขาอ่ะ เหมือนได้พลังจากธรรมชาติ อ่า นึกออกใช่ไหมก็จะคล้ายๆแบบทาซานแต่จะต่างจากทาซานนิดนึงเพราะว่าตัวเขาอ่ะมีความแบบกระหายแบบที่เหมือนพวกนักล่าประมาณนั้นแหละครับทุกคน แล้วจากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าตเขาไปตาเธอไปตามแม่หรือว่ายาย น่าจะยายมั้งเธอไปตามคุณยายมาแล้ว ก็คุณยายก็โทรเรียก เขาเรียกอะไรให้ พวกหมอพวกอะไรเนี่ยมารับตัวเซอร์เก้ไปแล้วก่อนที่เซอร์เก้อะ จะไปใช่ไหม คาลิปโซเธอก็เหมือนจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้กับ อ่าเซอร์เก้ คือมันเป็นเหมือนคำทนายไอ้คำทำนายสอดไว้ในมือเซอร์เก้ และจากนั้นก็ตื่นก็เซอร์เก้ตื่นขึ้นมาก็รู้อีกทีว่าตัวเองก็อยู่โรงพยาบาลแล้วจากนั้นแน่นอน คือคุณพ่อกับ น้องก็มาหาสำหรับเซอร์เก้แล้วดิมิทรีคือทุกอย่างชีวิตของเขาแต่สำหรับพ่อเนี่ยคือไม่ใช่เลยคือพอพ่อมาเจอพ่อก็บ่นเลยว่าเฮ้ยทำไมแกถึงไม่ฆ่ามันทำไมแกปล่อยให้มันขย่ำแกอืม คือเซอร์เก้เองเขาก็ไม่ชอบพ่ออยู่แล้วทำให้ตัวเขาก็เริ่มมีความคิดที่อยากจะหนีออกจากบ้านแล้วจากนั้นหลังจากที่เซอร์เก้เนี่ยออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมเขาก็เหมือนจะ กลับมาบ้านแล้วเขาไม่เขาเหมือนไม่อยากอยู่แล้วหนีดีกว่าเพราะว่า คือเขาทนไม่ไหวกับพ่อแบบเนี้ยคือทุกคนนึกออกใช่ไหมคือ เราเราเวลาเราอยู่กับอะไรบางเราเวลาเราอยู่อะไรที่แบบ เราคิดว่าเรารู้สึกว่า เราไม่อยากอยู่อะเราก็แค่ออกมา แต่เซอร์เก้อะถึงแม้ มันอาจจะเป็นคุณพ่อของเขา เขาเองก็เอาจริงๆนะ ถึงเป็นคุณพ่อเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาเองก็ไม่อยากอยู่ ตัวก่อนเขาเรียกอะไร ก่อนที่เซอร์เก้จะไปอ่ะ ดิมิทรีก็เหมือนจะมาดัก แล้วพยายามอยากจะให้เซอร์เก้อ่ะ อยู่ เพราะว่าตัวเขาไม่อยากอยู่กับคุณพ่อใจร้ายคนเดียว แต่เซอร์เก้เหมือนจะสัญญาว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งหรือเขาจะกลับมานั่นแหละ เขาจะกลับมาหาดิมิทรี เพราะว่าเขาเองก็ทนอยู่ไม่ได้กับคุณพ่อของเขาแล้ว ก็ทุกคนน่าจะรู้ดีแหละว่าทำไม คือหลังจากที่เขาออกจากบ้านหนีพ่อ แล้วเขาก็ทิ้งให้น้องชายอยู่กับพ่อใจร้าย ตัวเขาเองก็ กลับไปที่ที่เขาแบบ เขากับแม่แล้วก็น้องมีความสุขมาก ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่าสถานที่ไหน เดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ให้แล้วกันครับ ก็ ตัวเขาเองกลับไปครั้งนี้ก็เจอหลายอย่างเลย เจอพวกนายพรานพวกนักล่าสัตว์ แน่นอนคือตัวเขาเองก็ไปหยุดไปจัดการ ทำให้สุดท้าย ไอ้ระหว่างที่เขาสามารถจัดการไอ้พวกนักล่าสัตว์ใช่ไหม ตัวเขาเองก็เหมือนรู้ว่าไอ้ตัวเองมีพลังในการ ในการล่าสัตว์ เอ้ยไม่ใช่ล่าสัตว์ดิเหมือน มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีสัญชาตญาณ เออใช่ สัญชาตญาณ ทำให้ต่อไปเนี้ย เวลาพวกนักล่าเนี่ย เวลาใครจะบุกป่าใช่ไหม ก็จะต้องเจอกับเซอร์เก้หรือ Kraven the Hunter แน่นอนคือไอ้พวกที่บุกเข้ามาเนี่ย ก็ต่างจะเรียกเซอร์เก้ว่าไอ้ Kraven the Hunter ซึ่งผมไม่รู้ความหมายว่า มันเป็นของภาษารัสเซียหรือว่าภาษาอังกฤษว่าความหมายคำว่า Kraven เนี่ยมันแปลว่าอะไร แต่คำว่า The Hunter เนี่ยคือผมรู้ว่ามันคืออะไร และจากนั้นมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ The Kraven the Hunter อ่าในตอนจบอ่ะ มันก็มีการปูทางไป ภาคสองแล้วแหละว่าคาเวนเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเป็นนักล่าเหมือนกับพ่อของเขา คือพ่อของเขาอ่ะอย่างที่พวกเราน่าจะใครบางคนหรือ คนดูบาง อาจจะดูมาแล้วครับว่า อ่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง ผมก็จะไม่พูดมาก แน่นอนคือในภาคนี้มีการปรากฏตัวของไลโน่คู่ปรับของสไปเดอร์แมนไลโน่ผมขอพูดตรงๆนะไลโน่มัน มันไม่ได้เก่งอะไรมาก ในฉบับเขาเรียกอะไร คืออย่าว่าแต่ในเวอร์ชันนี้เลย ขนาด The Amazing Spider-Man ของ Andrew Garfield เนี่ย คือโผล่มาแค่ตอนจบอะโผล่มาแค่แป๊บๆ เหมือนคนใส่ชุด เออเขาเรียกอะไร คนใส่ชุดหุ่นยนต์มา แล้วจากนั้นมันก็ตัดจบเลย เรามาดูอีกคนหนึ่งดีกว่าเนี่ย คือเริ่มจากคนแรกเลย ไม่ใช่คนแรกสิ เริ่มเริ่มมาจากคนต่อไป คือใครที่ตาม comic Spider-Man ทุกเล่มเนี่ย จะรู้อย่างดีว่ามันจะมีตัวร้ายอีกคนหนึ่งชื่อว่า Foreigner Foreigner เนี่ย มันจะคล้ายๆแบบ Punisher ครับ แต่เขาเป็นนักฆ่าลึกลับที่ใช้เทคโนโลยีหยุดประอ่าประประสาทสัมผัส คือผมก็ไม่ได้ตาม comic ของ Spider-Man ทุกเล่มด้วย ก็จะไม่รู้หรอกว่าตัวละครเนี้ยมันมีความสามารถอะไร แต่ผมเห็นในหน้าปกอะ่ะ ผมก็ตกใจคิดว่า Punisher อ๋อไม่ใช่ คือใครที่รู้ประวัติตัวละครนี้ หรือว่ารู้ว่าความสามารถของพิเศษของตัวละครนี้มันมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตาม comic หรือก็ไม่ได้รู้อยู่บ้างครับ Foreigner เนี่ย เอาจริงๆนะ ผมก็คิดว่ามันจะเก่งนะ ตามใน comic อะ ตอนที่จริงๆตอนผมไปดูผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ตาม comic หรอก ก็ไม่ได้ไปตามอ่าน comic ที่การปรากฏตัวของ For อ่า Foreigner ผมก็เลยจะไม่รู้หรอกว่าเขาจะเก่งหรือเปล่า ตอนแรกผมเห็น เฮ้ยทำไมมันคล้ายๆ Leo ใน อะไรนะ The Matrix เออ แต่ไปมาๆตอนแรกเขาก็ปูทางนะ ว่าเอ้ยมันจะเก่งแน่ๆทำให้คาเว่นไม่สามารถสู้ได้ แต่ไปมาๆโอ้โห ตายง่ายเกิน โดนไอ้คาดิปโซยิงอะไรนะธนูธนูไม้อะไอ้ ยิงใส่ปากหัวตายแล้ว โอ้โห แม่งไม่มีความเหมือนใน comic เลย คืออะแต่มันก็ว่าไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า มัน คือมันเอาจริงๆนะ ผมว่า Foreigner เนี่ย ใน comic เนี่ย มันมันไม่โดนมันมันเป็นตัวละครมันเป็นตัวร้ายที่แม่ง เขาเรียกอะไร เป็นตัวร้ายที่ไม่โดนอะไรง่ายๆแบบนี้นะ ผมว่าถ้าเกิดเขาเจอเจอคาลิปโซอ่ะจะยิงเขาเรียกอะไรยิงธนูไม้อ่ะ ผมว่าเขาก็น่าจะหลบทันแหละ แต่ไปมาๆคือก็มัวแต่พูดอะไรพูดพูดว่าเอ้ย ว่าตัวเขาอะจับจับคาเว่นได้แล้วล่ะ แต่ไปมาๆ เออ คุณโดนคาลิปโซยิงปากหัวตายปะโถ ส่วนไลโน่เนี่ยคือผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกัน เพราะว่าไลโน่อะ คือใน comic หรือว่าในการ์ตูนหรือแม้กระทั่งในหนังเนี่ย มันเก่งไหม มันก็เก่ง เออจริงๆผมลืมในเกมลืมฉบับในเกม Spider-Man ด้วย คือมันเก่งไหม คือมันก็เก่งแหละครับ แต่มันเก่งเฉพาะมันใช้หัว เออ มันจะเหมือน Juggernaut อะ คือทำลายข้าวของพุ่งชนก็ประมาณนั้นอะ แต่มันจะต่างจาก Juggernaut อย่างหนึ่งเพราะว่า Juggernaut เนี่ยมันยังมันยังใช้ความคิดนะเวลามันจะทำอะไร แต่ไลโน่คือแม่งพุ่งชนอย่างเดียวเลย คือแบบทำลายข้าวของ เออเวลาเจอสไปเดอร์แมนก็พุ่งอย่างเดียวเลย ไม่มีการแบบเอ้ยสู้ด้วยทักษะการต่อสู้ เออผมก็จะว่ามันไม่ได้หรอก เพราะว่า มันตัวใหญ่ไง แล้ว ชื่อมันก็บอกอยู่คำว่าไลโน่อ่ะแปลว่าแรด ส่วนดีไซน์ของไลโน่เนี่ยคือผมขอยอมรับตรงๆนะ คือ คือมันก็มีหลายเวอร์ชันแหละ ทั้งเวอร์ชันกลายพันธุ์เวอร์ชันคนใส่ชุด หรือเวอร์ชันหุ่นยนต์ในของ The Amazing Spider-Man อ่ะของ Andrew Garfield อ่ะไลโน่มันมีหลายเวอร์ชันแต่สำหรับผมนะ ไลโน่เนี่ยผมไม่มีปัญหานะแต่ที่ผมมีปัญหาก็คือ ไลโน่เนี่ย คือมันต้อง เขาเรียกอะไรต้องสะพายกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเหรอ อ่ะสมมุตินะเวลา คือคุณจะแปลงร่างคุณก็แค่ไปเปิดปุ่มที่อยู่ในสายในกระเป๋าคุณคุณก็แปลงร่างกลายเป็น อ่า ไอ้พวกกลายพันธุ์ได้แล้วคือผมก็งงเนี่ยฮะใน comic ไลโน่มันเป็นอย่างนี้เหรอไลโน่มันเป็นแค่คนแบบคนใส่ชุดนะหรือบางบางเล่มใน comic ก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรกากายพันธุ์แต่ส่วนใหญ่นะมันเป็นแค่คนใส่ชุดคนตัวใหญ่ ก็คือไลโน่อะมันจะเป็นคนเขาเรียกเป็นคนแค่ตัวใหญ่แค่ใส่ชุดมันไม่ได้เป็นคนกลายพันธุ์ อ่าแต่บางเล่มอ่ะมันก็บอกว่าเป็นคนกลายพันธุ์บางคนบางคนก็บอกว่าใส่ชุดอืมขนาดเลโก้อ่ะที่ที่ที่ผมไปตามดูเก่าอ่าอันเก่านะ มันยังมันยังใส่ชุด เขาเรียกอะไรใส่ชุดเกราะเออ ไลโน่เนี่ยผมผมจะไม่ว่าอะไรแล้วกันเพราะว่าดีไซน์โดยโดยรวมแล้วผม อ่ะขอพูดตรงๆแล้วกันผมให้ไลโน่แค่ คือถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมแค่ให้แค่ห้านะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันมันไม่ได้เหมือนใน comic มากแล้ว ตัวมันเองก็ มันก็ไม่ได้เก่งเหมือนใน comic เลยมันไม่มีความต่างในในเหมือนใน comic เลยอืม ส่วนเวอร์ชั่นของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์เนี่ยเราอย่าไปอย่าอย่าไปพูดถึง เพราะเราแทบเราเราแทบไม่ได้เห็นมันจะต่อสู้กับสไปเดอร์แมนเลยเพราะว่าหนังมันตัดจบซะก่อน ส่วนคาดิปโซคาดิปโซเนี่ย อ่ะผมขอพูดตรงๆนะว่านักแสดงคนที่เล่นเป็นคาดิปโซเนี่ย คือคุณอารีนาคือคุณอาอาริอาน่าเนี่ยคือเราจะเห็นผลงานเด่นๆของเธอนะก็คือเรื่อง วิส ก็เป็นภาพยนตร์การ์ตูนของดิสนีย์ คือมันเป็นการ์ตูนนะครับแต่เราไม่เคยเห็นผลงานเด่นๆของเธอเลยว่าเธอไปเล่นเรื่องไหน ก็เธอมารับบทเป็นคาลิปโซใน comic ก็คือเป็นคนรักของ Kraven the Hunter อ่าแต่ผมไม่ได้รู้หรอกว่า ในหนังอ่ะมันได้ปูทางหรือเปล่าว่าเธอจะเป็นคนรักแต่ผมว่าหนังมันก็ปูทางแล้วล่ะแต่แค่ รายได้ของหนังเนี่ยมันไม่สามารถจะเขาเรียกอะไรแบะพยายามจะทำให้หนังอ่ะ มันมีภาคต่อได้เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะมาดามเว็บ มอร์เบียส สองเรื่องนี้รายได้ไม่ดีแต่ก็ยังดีที่เวนอมสามเนี่ยมันยังช่วยมันยังช่วยที่มันยังช่วยพยุงนะ แต่ ช่วยพยุงมากแค่ไหน คือจักรวาลรวมตัวร้ายของสไปเดอร์แมนก็ล่มอยู่ดี ยังไงแล้วเรามาพูดถึงบทสรุปในจักรวาลของโซนี่ดีกว่าคืออย่างที่เราเห็นมาแล้วว่า คือจักรวาลรวมตัวร้ายของสไปเดอร์แมนเนี่ยคือ ไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ Morbius แล้ว Morbius เนี่ย เท่าที่ผมไปดูมานะ ดูตัวอย่างมา เขาบอกว่าดีนะ พ่อผมบอกว่าเอ้ย Morbius เนี่ยก็น่าสนใจ พ่อผมอ่ะก็อยากไปดูมาก แต่ช่วงโควิดด้วย เราก็เลยไม่สามารถแบบ เขาเรียกอะไร เราก็ไม่สามารถดู Morbius ได้นะ เพราะว่า หนังอ่ะเขาฉายไม่ได้ไง เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิด แล้วปัญหาส่วนใหญ่ของ Morbius เลยนะ คือเรื่องโทนเรื่อง ซี จี มันดูแบบ มันดู เอา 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 เอาตรงๆนะ บาง บางฉากก็ลอย บางฉากก็แบบดู drop ไปมาก คือ Morbius เนี่ย ถึงจะได้จาเร็ดเลโตมาเล่นเนี่ย คือเอาจริงๆนะ ตอนที่เขามารับบทเป็น Morbius เนี่ย ผมก็คิดว่าเขาอ่ะจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไร ลบภาพจำ คือพยายามจะให้คนดูลบภาพจำที่เขาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ อ่า ในหนังรวมตัวร้ายของ ดี ซี อ่ะ แต่สุดท้ายพอมาเล่น เขาเรียกอะไร ในจักรวาลมาเวล แต่เป็นของโซนี่นะ แต่ มันก็แบบนั้นนะครับทุกคน มอร์เบียสมันไม่สามารถไปต่อได้ คือมันก็ช่วงโควิดด้วยแหละ มันก็ทำให้คนที่แบบเขาเรียกคนที่อยากไปดูหนังอ่ะ มันไม่สามารถมาดูได้ไง เพราะว่ามันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ เอ้ย ล็อกดาวน์ไง ส่วนอีกเรื่องนึงที่ทุกคน อย่าว่าแต่ทุกคนเลย ขนาดพี่ เจ ซี บี ยังพูดเลยครับ สร้างมาเพื่ออะไร ก็คือมาดามเว็บ คือมาดามเว็บเนี่ย คือ ผมงงนะ สร้างมาทำไม คือใน comic อ่ะ มันจะเป็นแค่เหมือนคนแก่ๆ เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาสไปเดอร์แมนหรือว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ แต่พอมันถูกสร้างมาเป็นภาพยนตร์ โอ้โห คืออันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะ ไอ้มาดามเว็บเนี่ย ผมเพิ่งจะรู้เนี่ยว่ามาดามเว็บเนี่ยมันเป็นของมาเวล เพราะว่า ตอนที่ผมไปดูเวนอมสาม <laughs> คือ ไอ้มาดามเว็บเนี่ย ได้นักได้ดีกรีนักแสดงดีนะ อ่า คนที่เล่นเป็นคนเล่นนักแสดงผมจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ คือเขาเล่นไอ้ Fifty Shades of Grey อ่า ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่มั้ง ไอ้นักแสดงคนเนี้ย แต่ปัญหาของ หนังเนี่ย ของ มาดามเว็บเนี่ยมันหลายอย่างครับ คือหนึ่งเลยโทนเรื่องก็ แบบเขาเรียกเละมาก แล้วคนดูบางคนเขาก็งงครับว่าตกลงแล้วมันจะเป็นยังไงแล้ว โทนเรื่องเนี่ย อืม มันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับสไปเดอร์แมน และสิ่งที่สำคัญคือไม่มีการกล่าวถึงปีเตอร์เลย จริงๆตอนแรกเขาบอกว่าจะมีการใส่ปีเตอร์เข้ามาด้วยนะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าปีเตอร์เวอร์ชันไหน เพราะว่าเท่าที่ผม เขาเอาจริงๆนะ ผมจะเหมือนพ่ออย่างหนึ่งก็คือ ตกลงมันปีเตอร์ไหนเนี่ย แอนดรูว์ การ์ฟิลด์ โทบี้ แม็กไวร์ หรือทอมฮอลแลนด์ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นทอมฮอลแลนด์แหละ แต่ด้วยความที่พอหนังมันเจ๊งใช่ไหมครับทุกคน นักแสดงเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ คือเขาก็คิดผิดแล้วที่เขามาเล่น จนสุดท้ายเหมือนโซนี่ก็แบนไม่อยาก คือเขาเรียกอะไร แบนไม่ให้เธอมาเล่น หนัง หนัง หนังในเครือข่ายของโซนี่ เพราะว่าคือบทสัมภาษณ์เธอด้วยแหละ แล้วบวกกับกองถ่ายก็มีปัญหาครับ อืม มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้มันก็เลยเจ๊ง คือเอาจริงๆนะ มันเจ๊งตั้งแต่ตอนเข้าฉายแล้ว เออ คือผมอ่ะก็ถามว่ารู้สึกยังไงแบบที่ไม่ได้ไปดู คือเอาจริงๆนะ ผมอ่ะ จะเป็นคนประเภทแบบรู้อยู่แล้วว่าหนังจะเจ๊ง ก็ดันอยากจะไปดู อย่างไอ้เรื่องคาเว่นเนี่ย คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าหนังมันไม่รอด ผมก็เลยอยากจะไปดู เพราะอะไร คือ Marvel เนี่ย ถึงแม้มันจะทำหนังประเภทที่แบบหลุด โอ้โห ไม่รู้เรื่อง เละแค่ไหน ผมก็ยังจะไปดูมา ผมก็ยังคงไปดู เพราะอะไร Marvel มันคือทั้งชีวิตของผม อาจถึงแม้ ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจ ผม เป็นคนที่รัก Marvel มาก เพราะว่า ถึงหนังมันจะเละเทะก็เถอะ ผมก็ ยัง ยังให้กำลังใจพวก Marvel อยู่อะ หวังว่า หนังจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ เหมือนกับที่คุณทำ Avengers Endgame หลังจากที่ Madame Web ฉายไปใช่ไหม ก็จะมี Venom สาม Venom สาม เนี่ยคือผมไปดูมาแล้ว ตอนแรกตอนผมไปดูตอนแรกก็คิดว่ามันจะออกโรงแล้ว เออ เพราะว่าผมอยากไปดูไง เพราะว่าหนึ่งกับสองไม่ได้ดู ไปหา เดี๋ยวผมไปตามหาดูออน อ่า ออนไลน์เอา ก็ Venom สาม ตอนผมไปดู ก็มีการโยงเข้า เอ็ม ซี ยู อยู่บ้าง หรือมีการกล่าวถึง เขาเรียกอะไร กล่าวถึง Spider-Man แต่มันถาม มันถามว่ามันกล่าวถึงแบบโดยตรงไหม ไม่อะ มันกล่าวถึงแบบอ้อมๆ ส่วน เนื้อเรื่องเนี่ยของ Venom เนี่ย คือผมก็ยังมองว่า มันก็ยังสนุกนะ สนุกในแบบของมัน แต่มันก็ยังคงติดในภาพ เขาเรียกอะไร ในภาพฮีโร่มากเกินไป แล้วโทนหนัง เอาจริงๆนะ คือผม ถ้าให้คะแนนอะ ผมให้เก้าเต็มสิบนะ แล้วคุณดูอะ ให้เท่าไหร่ ก็ถ้าเกิด อืม ผมคิดว่าโดยองค์ประกอบภาคสามแล้วคือผมว่าดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิด ถ้ามีโอกาสทำ Venom สาม วิเคราะห์หนังที่เข้าฉายไปแล้วอย่าง Venom สาม เดี๋ยวผมจะทำนะครับ ตอนนี้ผมขอทำเรื่อง Kraven ก่อน แล้วก็ตอนนี้คือบทสรุปว่าหนังของโซนี่เนี่ย มันจะไปในทางทิศทางไหน อืม อ่ะ เรากลับมาที่เรื่อง Kraven ดีกว่า คืออย่างนักแสดงเนี่ยคือคุณแอรอน เขาเล่นเป็น Quicksilver ใน เอ็ม ซี ยู มาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือ ใน Avengers Age of Ultron ก็ Quicksilver ตัวนี้ดูตายง่ายไปหน่อยนะครับ ต่างจากใน comic คือใน comic เนี่ยคือผมว่า ถ้าเจอเอาตอน เขาเรียกอะไร คือเอาตอนมันอยู่บนยานเนี่ยครับแล้วมันก็ยิงมันกะจะยิงฮอกอายใช่ไหมแล้ว Quicksilver ก็เอาตัวเองเข้าไปรับคือผมว่าถ้าเกิดเป็น Quicksilver เนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งไปช่วยฮอกอายแล้วน่าจะวิ่งไปช่วยฮอกอายกับเด็กอะทั้งพร้อมกันเลยเพราะว่าผมคิดว่ามันก็คงไม่เอาตัวเองมารับหรอกอืมหรือไม่ก็หรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คิดว่าน่าจะไม่ทันแล้ว ยอมเสียสละอืม ส่วนวันด้าพอรู้ว่าเสียพี่ชายไปเธอเองก็เสียใจมากก็ ไปตามดู Avenger อ่า Age of Ultron ได้นะครับย้อนหลังก็ได้ เท่าที่โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนคนที่เล่นเป็นคุณพ่อของ อ่าคาเวนเนี่ยคือนิโคลัส หมายถึงตัวละครนะชื่อว่านิโคลัสคาวินอฟเนี่ย คือคุณ คุณเฟส เฟสเนี่ยคือคุณน่าจะรู้จักอยู่มั้งเพราะว่าใครที่ดู Thor Love and Thunder มาแล้วจะรู้ดีเล่นเป็นซุด ซุดหรือว่า ดรัมเมเยอร์วะ เออแม่งควงกระทาอย่างเดียวเลยทุกคนว่ายังไงคิดว่าคิดคิดความคิดเห็นเหมือนกับผมไหม คือมันมันเก่งจริงหรือเปล่าผมเห็นแต่มันควงควงกระทา เอาอย่างนี้ โดยรวมทั้งหมดแล้วคาเว่นเนี่ย ผมไปดูมาแล้วแล้วผมก็ ให้แค่ให้ห้าเต็มสิบแล้วกัน หรือว่าผมให้คะแนนไปแล้วผมจำไม่ได้แล้วน่าจะ น่าจะยังไม่ได้ให้มั้งอ่ะผมบอกคนดูชัดๆแล้วกันว่าผมให้ห้าเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าให้เยอะไม่ได้เพราะว่าโดยรวมแล้ว มันก็ไม่ได้ดีมากและมันก็มันก็ไม่ได้แย่มากเพราะว่ามันระดับปานกลางนะสำหรับผม Kraven the Hunter เนี่ยคือมันก็ยังมันก็มีการปูทางแหละแต่ปูทางมากแค่ไหนคุณก็ไม่ได้ไปต่อ คือจริงๆอ่ะผมไปดูไปดูมา Kraven the Hunter มาเจอมันเจอปัญหาหลายอย่างครับ เดิมทีแล้วเขาจะฉายตั้งแต่สองพันยี่สิบสามไม่ก็สองพันยี่สิบสี่เออเออมันก็ฉายสองพันยี่สิบสี่อยู่แล้วจริงๆเดิมทีพวกเขาจะฉายตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามนะครับแต่ด้วยที่มันปัญหาหลายอย่างพวกเขาก็เลยเลื่อนมาอ่ะ ช่วงที่เขาเลื่อนมาเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าเออจะได้ฉายแล้วไปมามามันมีปัญหาเรื่อง อ่าเขาเรียกอะไรนักแสดงเขาประท้วงกัน ไอในอเมริกาครับมันก็เลยทำให้ตัวหนังเลื่อนเลื่อนมาที่เดือนธันวา ซึ่งตอนแรกพวกเขาคิดว่าเออพวกเขาคิดว่าเออมันจะรอดแล้วคิดว่า นี่แหละมันอาจจะทำให้ หนังของพวกเขาแจ้งเกิดและเป็นไปได้ที่คาเว่นเนี่ยมันน่าจะสามารถ แทนเวนอมได้แต่ไปมามา เดือนธันวาทุกคนรู้ใช่ไหม โซนิกสาม The Lion King มูฟาซ่าพอเจอสองเรื่องนี้เข้าไปโอ้โห Kraven the Hunter ไปไม่รอดครับแล้ว อย่าว่าแต่ไปไม่รอดคือ เหมือน เขาเรียกอะไร บุญมีแต่กำบัง <laughs> เออ ใช่ ก็ Kraven The Hunter ผม ผมคิดถูกไหม คิดถูกแล้วที่ไปดู โดยรวมองค์ประกอบหนังแล้วครับ ก็ดีทุกอย่าง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้แย่มาก ระดับผม ผมในสำหรับผมนะ ให้ปานกลางแล้วทุกคนล่ะ ให้เท่าไหร่กับหนังเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะตามอ่านคอมเมนต์ทุกคนเลย ก็คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือชอบช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วย เพื่อจะได้เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ของช่อง Hero Part นะครับ ก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามนะครับ